สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Pet อีกแล้วนะคะ นี่เรามาดูเทคนิคการเลือกของเล่นนะคะ ให้น้องแมวถูกใจนะคะ และชิ้นไหนนะคะ จะใช้ออกกำลังกายเพลินๆนะคะ ซึ่งการเลือกของเล่นนั้นนะคะ มีความสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนเลี้ยงแมวนะคะสำหรับคนเลี้ยงแมวก็เป็นที่รู้กันดีว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมีติดบ้านอยู่นั่นก็คือของเล่นชิ้นโปรดของน้องแมวนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วน้องแมวนั้นเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณนักล่าอยู่ในตัวนะคะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมน้องแมวส่วนใหญ่จึงชอบวิ่งไล่จับสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นพิเศษค่ะ แต่สำหรับน้องแมวนะคะ ในปัจจุบันนี้จะเลี้ยงระบบปิดเป็นส่วนใหญ่อาจจะเป็นการยากที่จะตอบสนองความเป็นนักล่าของเขาได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นนะคะ คนเลี้ยงแมวอย่างเราเราก็สามารถเลือกของเล่นที่ตอบโจทย์ความต้องการน้องแมวได้ค่ะ ก็ทำให้น้องแมวเกิดความเพลิดเพลินนะคะ รวมถึงคลายเครียดได้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของน้องแมวให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งของเล่นเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณแม่เลือกของเล่นนะคะ จับตะครุบนะคะ นั่นก็คือลูกบอลนั่นเองค่ะ ลูกบอลลูกนี้นะคะ คุณแม่ได้มาจาก Lazada นะคะ ราคาหลักสิบถูกมากๆ คุ้มมากๆเลยนะคะ ซึ่งในลูกบอลเนี่ยมันจะมีหนูอยู่ด้านใน ซึ่งในหนูด้านในมันจะมีขนนะคะ ซึ่งทำให้น้องแมวเนี่ยชอบคาบและเตะนะคะ เวลาเตะก็เกิดเสียงแล้วก็คาบเอามาให้เราเล่นนะคะ ซึ่งกระตุ้นนะคะ ความเป็นสัญชาตญาณของน้องแมวให้มีมากขึ้น น้องแมวจะชอบมากนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ หาซื้อได้ตาม Lazada นะคะ คุณแม่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ควรมีติดบ้านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีเวลาเล่นกับน้องแมวอย่างน้อยๆนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยๆเลย ไม่งั้นน้องแมวจะสะสมความเครียดนะคะ แล้วก็จะอาละวาดจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยคือเลี้ยงหมากับเลี้ยงแมวผิดกันเลยนะคะ หมากับแมวนี่คนละเรื่องเลยนะ เวลาแมวเนี่ยมันจะไม่เห่า เวลาแบบมันจะชวนเราเล่นน่ะนะคะ มันก็จะแบบร้องหรือไม่ก็อาละวาดอย่างเช่นนะคะ ตะกุยนะคะ ตะกุยพวกห้องน้ำแมวอะ แล้วเอาทรายทรายออกมา นั่นคือความเรียกร้องความสนใจนะคะ เราไปเล่นกับกระจังกันเลยค่ะลองไปหาดูกันนะคะ คุณแม่ทั้งหลายนะคะ รับรองนะคะ น้องแมวชอบแน่นอน ที่สำคัญแม่ว่าถูกมากๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ